สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องเทคนิคการเรียนดีค่ะ ในใบความรู้นะคะ จะบอกเทคนิคการเรียนดีให้นักเรียนทราบมีอยู่ 5 ข้อนะคะ แต่ว่าคุณครูจะขอพูดสรุปในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ให้นักเรียนทราบนะ ข้อที่ 1 ก็คือเทคนิคการอ่านตำรา การอ่านตำราจะมีเทคนิค SQ3R นะคะ S ตัวแรกก็คือการสำรวจหรือ Survey นั่นเอง ในหนังสือหนึ่งเล่มที่เราจะอ่าน เราจะต้องเริ่มอ่านตั้งแต่คำนำค่ะ เพราะในคำนำจะบอกให้เรียนทราบว่ามันมีเรื่องราวอะไรในหนังสือเล่มนั้นนะคะ ข้อต่อไปก็คือสารบัญค่ะ เพราะสารบัญจะบอกได้ว่าข้อสำคัญสำคัญที่เราจะสืบค้นนั้นมันอยู่ที่หน้าอะไรนะคะ และส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของเนื้อหาต่างๆนะคะ ส่วนสุดท้ายของหนังสือก็จะเป็นเรื่องของอ้างอิงค่ะ ก็จะบอกแหล่งที่มาว่าหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนเนี่ยศึกษาค้นคว้ามาจากที่ไหนบ้าง ซึ่งแหล่งอ้างอิงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เราสืบค้นเราจะได้ทราบเลยว่าอ๋อแหล่งที่มา มันมาจากตรงนั้นตรงนี้มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกก็คือ S หรือ Survey นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่ 2 ก็คือ Q question question หรือคำถามนั่นเองนะคะ เราจะต้องตั้งคำถามในสิ่งที่เราอ่านว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร และทำไมนะคะ เราต้องตั้งคำถามให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้นำมาสรุปข้อมูลที่เราอยากจะได้จากการอ่านนั้นๆ ตัวต่อไปค่ะนักเรียนคือตัว R ค่ะ R มี 3 ตัวนะคะ R ตัวแรกก็คือ read read คือการอ่านค่ะ อ่านเพื่อจับประเด็นหลักและประเด็นรองให้ได้ R ตัวที่ 2 ค่ะ R ตัวที่ 2 recite recite ก็คือการท่อง ท่องเฉพาะคำสำคัญส่วนสำคัญที่เราจดหรือ mark เอาไว้นะคะ R ตัวที่ 3 ค่ะ R ตัวที่ 3 ก็คือ review review ก็คือการทบทวน กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรา mark หรือเราจดคำสำคัญเอาไว้ หรือข้อความสำคัญเอาไว้นะคะ ทบทวนเพื่อให้เราจำได้นั่นเอง อันนี้คือเรื่องของการอ่านตำราซึ่งเป็นเทคนิคข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเทคนิคที่ 2 เทคนิคการจำค่ะ เทคนิคการจำต้องทำยังไงบ้าง เวลาเราเรียนหนังสือนะคะ อันดับแรกนักเรียนเวลาคุณครูอธิบาย นักเรียนจดข้อความสำคัญสำคัญไว้ก่อน ไม่ต้องจดทั้งหมด ไม่ต้องจดทุกคำพูด แต่เอาเฉพาะที่สำคัญจดบันทึกไว้ก่อนเลยนะคะ อันต่อไปค่ะนักเรียนทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่เราจะจำนะคะ ไม่ใช่จำทั้งหมดมันจำไม่ได้แน่นอนทำความเข้าใจก่อนแล้วมันถึงจะจำได้ ต่อไปเชื่อมโยงเนื้อหาเก่ากับเนื้อหาใหม่นะคะ เชื่อมโยงกันให้ได้ก่อนแล้วถึงจะจำนะเลือกจำเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญ ต่อไปนะคะ จัดระเบียบการจำก็คืออาจจะจำเป็นรูปภาพเป็นแผนภูมิ เป็นตาราง ต่อไปการเขียนหรือการท่องการทำซ้ำๆจะทำให้จำได้ง่ายขึ้น ต่อไปก็คือการแบ่งส่วนในบทเรียนที่มันยาวๆ เราจะต้องแบ่งส่วนในการจำนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจำทั้งหมดได้ อย่าลืมนะคะในการเรียนแต่ละครั้งเมื่อเราฟังคุณครูอธิบายนะคะ นักเรียนต้องจดบันทึกทันที แต่ว่าจดเฉพาะหัวข้อสำคัญ เราไม่ต้องจดทั้งหมดนะคะ จดเฉพาะหัวข้อสำคัญแล้วก็ใช้ปากกาเน้นข้อความ อันนี้เป็นเทคนิคการเรียนอีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับเทคนิคที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 มีอยู่ในใบความรู้นะคะ เป็นเรื่องของการจดบรรยาย การบันทึกต่างๆ นักเรียนลองไปศึกษาหาความรู้ดูในใบความรู้นั้นนะคะ แล้วนำมาปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทราบเทคนิคการเรียนแล้วนะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียนอาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไว้ให้ หรือใน YouTube หรือในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีเทคนิคการเรียนเยอะแยะมากมาย ให้นักเรียนนำมาปรับใช้ รวมถึงเทคนิคต่างๆ ที่เพื่อนๆจะได้บอกเล่าสู่กันฟัง เราก็จะจับเทคนิคของแต่ละคนนั้นมาปรับใช้กับเราได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมใบงานที่2นะคะก็คือเป็นเรื่องของแหล่งเรียนรู้นะคะ นักเรียนทำกิจกรรมในใบที่2ดังนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนว่ามีอะไรบ้าง และนักเรียนจะใช้ประโยชน์อะไรหรือมันให้ความรู้อะไรนะคะ ให้เขียนมาในนั้น3ข้อ ตามด้วยแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยที่จะไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะไปด้วยตนเอง หรือโรงเรียนพาไปทัศนศึกษาแต่ละครั้ง อันนั้นนักเรียนสามารถนำมาเขียนเป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน หรือนักเรียนเคยพบเห็นต่างๆนักเรียนเขียนได้เลยนะคะ แล้วได้อะไรจากแหล่งเรียนรู้นั้นๆด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนและในข้อ 3 นักเรียนจะต้องบอกแหล่งเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์นะคะ ว่านักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลทางเว็บไซต์อะไรบ้างค่ะนักเรียนสำหรับใบกิจกรรมเรื่องแหล่งการเรียนรู้นะคะ ซึ่งมี 3 ข้อเนี่ยนักเรียนก็เขียนบันทึกลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็นำมาแชร์ประสบการณ์กันในชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำไปปรับใช้กับตัวเองได้ค่ะนักเรียนสำหรับเรื่องของเทคนิคการเรียนดี ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะได้รับทราบข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นักเรียนจะเห็นว่าแหล่งเรียนรู้มีเยอะแยะเลย อยู่ใกล้ตัวนักเรียนด้วย โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือ ไวรัสโควิด -19 เนี้ยนะคะ นักเรียนก็ส่วนใหญ่แล้วจะสืบค้นข้อมูลกันทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนนำสื่อเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ และเราก็จะได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งในชั้นเรียนนะคะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ และเราพบกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน